สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปิดออเดอร์ในระบบ Android กันนะครับ วิธีการแรกนะครับ วิธีการแรกของการเปิดออเดอร์นะครับ ก็คือการเปิดออเดอร์ในราคาปัจจุบันนะครับ เราเข้าไปกดที่ครับมุมขวาบนครับ สมมุติตอนนี้เราจะ buy ทอง เราจะ buy ทองนะ ราคาณปัจจุบันเนี่ยครับ มันจะขึ้นคำว่า market execution นะครับ เราจะ buy ราคาณปัจจุบัน เราตั้ง stop loss ด้วยนะครับ เราอย่าลืมนะครับ เราตั้ง stop loss 1962 ราคา buy stop loss จะต้องอยู่ต่ำกว่าราคาปัจจุบันเสมอนะครับ แล้วเรากดไปเลยครับ ซื้อที่ราคาตลาดครับ กด buy ไปปั้งคำสั่งถูกเปิดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราเข้าไปดูรายละเอียดถูกไหมครับ Stop loss อยู่ต่ำกว่าถูกต้อง ต่อไปครับ จะสอนวิธีการเปิด sell ที่ราคาณปัจจุบันก็คือ Market Execution เหมือนกันนี่แหละครับ เวลาเราเปิด sell นะครับ Stop loss เราจะต้องอยู่เหนือราคาณปัจจุบันนะครับเราลองตั้งดู 1966 67 แล้วกันนะครับตั้ง Stop loss ไปเรียบร้อยนะครับ เราจะ sell ก็คือเราต้องกดที่ขายที่ราคาตลาด กดป้องไปแล้ว นี่ครับเป็นวิธีการแบบแรกนะครับ แบบแรกคือราคาณปัจจุบัน ต่อไปเป็นแบบที่2ครับ ที่เขาเรียกกันว่า buy limit หรือ sell limit Buy limit หรือ sell limit คืออะไร วิธีการกดคืออะไรครับ กดเขียนคำว่า market execution นี่นะครับ กดปั๊บมันจะขึ้นคำว่า buy limit และ sell limit เห็นไหมครับกด buy limit เราจะสอนวิธีการนี้ก่อนเนอะ buy limit buy limit คือเราอยากได้ราคา buy ที่ต่ำกว่าและราคาณปัจจุบันครับ เราก็ตั้งเลยราคาณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 1964 นะครับ เราตั้งไปเลยครับ เราอยากได้ 1962 1962 เนอะเราอยากได้ 1962 ถ้า 1 ไม่ถึงเราก็ไม่เข้า เราก็ไม่ได้ออเดอร์ stop loss เราก็ตั้งไปที่1960 จำไว้เสมอนะครับ order buy stop loss จะต้องอยู่เหนือราคาที่เราตั้งนะครับเราก็กดไป มันจะให้คำว่าส่งนะครับ ส่งปุ๊บไปแล้วคำสั่งถูกเปิดแล้วครับ เป็น buy limit ครับ เพราะว่าเรายังไม่ match เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคายังไม่ถึงนั่นเอง เดี๋ยวมันจะ match ก็ต่อเมื่อราคาลงมาถึงที่เราตั้งไว้ก็คือ 1962 นะครับ ต่อไปครับเป็นคำสั่ง sell limit ครับ เข้าไปที่เดิมเหมือนกันครับ เข้าไปที่ market execution นี่แหละครับ แล้วเราก็เลือกคำว่า sell limit กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกเหมือนเดิมครับ เราอยากได้ราคา sell ที่ดีกว่าเดิม หรือราคา sell ที่ดีกว่าราคาณตลาดนี่แหละครับทำยังไงครับ ก็กดตั้งครับ ราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่ 1964.7 นะครับ เราอยากได้ราคาที่ 1967 stop loss sell นึกออกไหมนึกออก sell stop loss ต้องอยู่เหนือราคาที่เราได้นะครับ ถ้าเรามีออเดอร์ sell ก็เป็น 1969 แล้วกัน เพราะเราตั้งราคาไว้ 1967 stop loss ประมาณการนะครับ ประมาณนี้เรากดแล้วกดเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็กดส่งออเดอร์ก็ถูกเปิดทันทีเป็นออเดอร์ sell limit นะครับ เห็นไหมครับ เราตั้งไว้ 1967 เดี๋ยวราคาขึ้นไปถึงนะครับ เราก็จะได้ออเดอร์นี้นะครับ ต่อไปครับ เป็นการเปิดออเดอร์แบบที่ 3 นะครับ เขาเรียกกันว่า buy stop แล้วก็ sell stop นะครับทำยังไงวิธีการนี้มีไว้เพื่ออะไรนะครับ เราเข้าไปดูกันครับ วิธีการเปิดก็เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ Market Execution นั่นแหละครับ กดปั๊บจะเห็นวิธีการนะครับ ก็จะเขียนว่า buy stop หรือ sell stop buy stop คืออะไรเราเลือก buy stop กันก่อนนะครับ เราเลือกไปเสร็จนะครับ วิธีการหรือความต้องการที่จะเปิด buy stop นี่คือว่าเราอยากเล่น follow นั่นเอง สมมุติครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1964.75 เราจะเล่นเราเขาเรียกเราจะเทรดเนี่ย เราจะเปิดออเดอร์เนี้ยครับ ก็ต่อเมื่อราคาจะวิ่งผ่านไป หรือเวลาคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกว่าการ follow trend หรือการเล่นเบรกนั่นเองนะครับ เมื่อราคาวิ่งผ่านที่ 19เราตั้งไป 1966 1966 นะครับ stop loss ครับ เหมือนเดิมครับ stop loss จำได้ใช่ไหม จะต้องอยู่ต่ำกว่าราคาที่เรา buy เป็น 1964 แล้วกันนะครับ อันนี้เราสมมุตินะครับ เป็นการสอน เพราะว่า stop loss เนี่ยมันต้องอยู่ใต้เสมอ แต่จำนวนจุดเนี่ยก็แล้วแต่โครงสร้างราคานะครับ ลองดู แล้วกดส่งไป กดเปิดออเดอร์ครับคำสั่งถูกต่อคิวแล้ว ถูกสั่งเปิดแล้ว buy stop นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1864 มันจะตรงข้ามกับ buy limit นะ buy limit เนี่ยราคามันต้องย่อลงมา แต่ buy stop ราคามันต้องพุ่งขึ้นไปข้างบนครับ ถ้ามันเบรกเมื่อไหร่ มันจะเกี่ยวออเดอร์ buy stop ทันทีนะครับ ต่อไปครับ เป็น sell stop ครับ ก็เลือกไปที่ครับ sell stop วิธีการครับเหมือนกันครับ คือการเทรดแบบไหนครับ เราเห็นว่าตอนนี้กราฟมันพุ่งพุ่งพุ่ง มันกำลังจะหลุดแนวรับและเราอยากซื้อตอนเบรกอ่ะ เราอยากจะ sell ตอนเมื่อมันเบรกราคาเนี้ย ตอนนี้ 1964 นะ แนวหลุดเนี่ยมันอยู่ประมาณ 1962 เราก็ตั้งเลยครับ 1962 ถ้าเขาผ่าน 1962 เราก็จะได้ออเดอร์ครับ stop loss ออเดอร์ sell จะอยู่เหนือข้างบนเสมอครับ แบบนี้นะครับ เราก็กดตั้งไป 1964 นี่ครับ ไปแล้วครับ เห็นไหมครับ sell stop เปิดออเดอร์ไปแล้ว ถ้าราคามันพุ่งลงมาทะลุ 1962 มันก็จะเกี่ยวออเดอร์เราไปครับ stop loss ก็ 1964 ด้านบน นี่แหละครับ วันนี้ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูวิธีการเปิดออเดอร์ทั้ง 3 แบบนี้นะครับ ในระบบ Android นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ